ถึงหกชั่วโมงทั้งสามชนิดเลยนะคะหนึ่งซองคือคุมหิว ห้าถึงหก ชั่วโมงนะฮะอันนี้คือกาแฟ
กาแฟ
coffee
อ๋อ yeah
coffee กาแฟเชแล้วจะชงให้ดู แล้วบอกเลยว่าหอมมากอร่อยมาก คือมันนอกเหนือจากความอร่อยก็คือมันคุมหิวแล้วก็เร่งเผาผลาญช่วยขับถ่ายนี่แหละแล้วแตนเตือนไว้ก่อนนะใครที่ธาตุเบา
วิหอมมากขนาดยังไม่ใส่น้ำเลยนะแม่
หอม ใครที่ธาตุเบาไม่ต้องทานเยอะหนึ่งซองก็เพียงพอต่อความต้องการนะอันนี้คือน้ำร้อนนะ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะหรอกไม่ต้องเต็มแก้วใส่ครึ่งแก้วก็พออันนี้แม่กระเทเยอะไปมัวแต่พูดไง แต่ก็เนี่ยคือได้
อืม
หนึ่งซองเนี่ยใส่น้ำแค่ครึ่งแก้วกาแฟก็พอนะคะทุกคนไม่ต้องไปเต็มอันนี้แม่มัวแต่พูดเลยเทเพลินไปหน่อยนะ
โอ้ย
ทุกคนอุ้ยหอมอะหอม
หอมจริงๆแม่แตน
เออหอมจริงๆแล้วดูเลยดูแตนเป็นตัวอย่างเลยทำไมแตนถึงกล้าพูดแบบนี้ ก็ถ้าใครที่ดูติดตามแตนตลอดจะเห็นเลยว่าเมื่อสองเดือนก่อนแตนตัวหนาขนาดไหน แล้วดูแตนตอนนี้ดิ
อือหือ ลวดลาย
ดูดิ มันขนาดไหนล่ะจากคนเกือบแปดสิบกิโลอะ ตอนนี้เหลือหกสิบเอ็ดแล้วอะ
แต่นี่ยังไม่อัปเดตนะหกสิบเอ็ดอะ
ยังไม่อัปเดตเดี๋ยวรออัปเดตเนี่ยแหละเพราะว่าแตนจะไม่ได้อัปเดตทุกวันแต่จะอัปเดตอาทิตย์ละครั้งก็พออะไรแบบนี้เนี่ย คือตอนนี้หยิบเสื้อผ้าตัวไหนมาใส่ก็ได้แล้วก็หลวมหมดเลย
อือหือ
นะฮะ คือมันกลายเป็นว่าเราประทับจิตประทับใจจนต้องเอามาขายแล้วราคาคือน่ารักมากลูกค้าส่วนใหญ่คือชม
อืม
ว่าราคาน่ารักมาก
น่ารัก
เก้าสิบเก้าบาทได้ตั้งห้าซองแถมอร่อยด้วยแล้วที่สำคัญคือขับถ่ายดีมากใครที่ท้องผูกใครที่แบบไม่ค่อยแคลอรี่ไม่ค่อยเข้าห้องน้ำจะขับถ่ายแต่ละทีโอ้ยฟาดเหมือนแตนได้เลยไอ้เซ็ตสามสิบกล่องอะ
อืม ค่ะ
มีคนถามตั๊กแตนกินกี่กล่องน้ำหนักลง สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลอะพี่แตนกินกี่กล่องเหรอแตนบอกเลยสั่งเซ็ตสามสิบเลยสำหรับใครธาตุหนักใครธาตุปกติเอาเซ็ตยี่สิบกล่องกำลังดีส่วนใครธาตุเบาเอาเซ็ตสิบกล่องนะทุกคนรวดกำลังดีนะฮะ
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่รู้ธาตุก็ลองปรึกษาแอดก่อนก็ได้แอดมินถามว่าเออแอดหนูเป็นอย่างนี้หนูขับถ่ายออกมาอย่างนี้
กินกี่ซองดีคะอะไรอย่างนี้
เออกินกี่ซองดีคะหนูเป็นถ่ายขับถ่ายออกมาเป็นแข็งแข็งหนูขับถ่ายออกมาเป็นนิ่มๆหรือหนูขับถ่ายออกมาเป็นน้ำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยทายว่านึ่งกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาแอดมินได้ถ้าไม่เข้าใจแต่อย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้านะไม่ใช่ใครธาตุเบาฟาดไปสามซองเหมือนแม่ไม่ได้นะ
อืม
อันนี้ต้องแล้วแต่เพราะแล้วแต่ธาตุคนบางคนธาตุเบาอย่างหวานๆเนี่ยกินแค่ครึ่งซอง
จริง
นางก็วิ่งแล้วจ้ะ
<chuckles>
คือนางธาตุเบาแต่นางก็ยังกินแล้วนางก็ลงเยอะด้วยนะคะทุกคนเนี่ยหอมมาก อื
อืมมันหอมจริงกาแฟคือหอมจริงๆนะ
หอมมากอร่อยมาก
อืม
แต่ต้องบอกเลยว่าราคานี้แบบนี้ไม่มีอีกแล้วเก้าสิบเก้าบาทแล้วเป็นของดีขนาดนี้ทุกคน